กีฬาเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาคน สะท้อนถึงคุณค่าของการสร้างคน ผ่านเกมการแข่งขัน สอนให้เข้าใจและยอมรับในกฎกติกา รู้แพ้ รู้ชนะ และรู้จักความสมัครสมานสามัคคี และมีน้ำใจเป็นนักกีฬา
เรื่อง Sportsmanship ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนให้ความสำคัญ แล้วก็ผลักดันให้ตัวนี้มันเกิดขึ้นมาในสังคม เพื่อเราจะได้มีการอยู่ร่วมกันในสังคมที่ดีขึ้น
กีฬานั้นทำให้เกิดความสามัคคี การเล่นเป็นทีมเวิร์กสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันและการทำงานได้ และเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยพัฒนาสังคมสร้างแรงบันดาลใจก้าวสู่นักกีฬาที่ดีต่อไป มากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬา Sportsmanship ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา